อันนี้ผมเปลี่ยนไปกล้องหน้า 4K 60 เฟรมแล้วนะฮะเดี๋ยวถือด้วยมือดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ผมถือในระยะมือนะฮะแล้วก็เอื้อมแบบสุดมือที่ผมจะเอื้อมได้เลยนะครับที่จะจับมือถือถ่าย vlog ได้นะฮะ บางท่านบางคนนะฮะไปแล้วลืมเอาไม้ไปนะฮะก็ใช้มือนี่แหละ นะฮะจับ vlog ได้เลยนะครับผม ก็จะได้แบบ feel ภาพประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครเอาไปเพื่อถ่ายคอนเทนต์นะ เวลาผมอัพผมก็จะอัพแบบ Full 4K 60 เฟรมไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองเปิดคุณภาพสูงสุดดูได้ นะครับว่าไฟล์ที่ออกมามันโอเคหรือเปล่า นะอันนี้ก็เป็นโซนรองเท้าแล้วเห็นไหมฮะถ้าใครมา vlog ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับผมนะฮะอย่างที่ผมได้ เดินให้เพื่อนดูนะ นี่ฮะ 4K 60 เฟรมกันสั่นได้ปิดไปนะครับผมนะฮะไม่รู้ภาพจะสั่นขนาดไหนนะฮะ เพราะว่ากันสั่นกล้องหน้านะเขาเวลาเราเปิดกันสั่นปุ๊บนะฮะเขาจะปรับคุณภาพเป็น Full HD 30 เฟรมเท่านั้นเองนะครับซึ่งได้สูงสุดประมาณนั้นนะฮะถ้าเราเปิดใช้กันสั่นนะฮะลองดูสีลองดูคุณภาพนะฮะดูการสั่น เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองกล้องหลังดูนะฮะว่ากล้องหลังจะ ทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ปิดกันสั่นแล้วนะฮะก็สามารถถ่ายได้ที่ 4K 60 เฟรมแล้วนะครับผมก็ลองเดินดูอันเนี้ยภาพอาจจะดูสั่นๆหน่อยนะครับผมแต่ต้องดูในคอมอีกทีนึงว่าสั่นมากขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนเห็นไฟล์วิดีโอ footage ตรงนี้ที่ผมลงไปนะฮะเพื่อนๆก็จะได้คุณภาพ การสั่นประมาณนี้เลยนะครับผมอย่างที่ผมได้ถ่ายลงนี่เลยนะครับผมอันนี้เป็น 4K 60 เฟรมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโซนของ ส่วนทิชชู่นะครับผมนะฮะก็มีทิชชู่ให้เลือกหลากหลายมากมายเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับก็เป็นแพมเพิร์สผู้ใหญ่นะฮะ สำหรับผู้สูงอายุนะครับผมบางท่านก็อาจจะต้องใช้เนี่ยลองหาเลือกซื้อดูได้นะฮะก็มีโปรโมชั่นลดราคาเยอะแยะเลยป้ายเหลืองนะครับผม นะฮะลดจริงไหมนี่ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ลองเปรียบเทียบราคาแต่ละที่ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนในส่วนของทิชชู่นะครับ นะฮะ ภาพที่ได้นะฮะจากกล้อง Infinix Zero 30 5G ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของ 4K 60 เฟรมนะฮะ การเก็บสีเก็บแสงโอเคไหมนะครับผมลองดูได้นะฮะในส่วนของการสั่นโอเคไหมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไมค์นะครับผมนะฮะอันนี้ไม่ได้ต่อไมค์นะฮะก็เป็นการใช้ไมค์จากตัวโทรศัพท์เองก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเราถือถ่ายหน้าเรามันจะประมาณไหน นี่ถ้าผมใช้กล้องหลังนะฮะถ่ายตัวเองเซลฟี่ตัวเองอย่างนี้นะครับผม นะฮะผมไม่เห็นหน้าจอนะตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันหลุดเฟรมหรือเปล่านะก็อาศัยแบบ การกะระยะเอานะครับผมนะฮะก็จะได้ประมาณนี้เลย นะฮะสำหรับใครใช้ในเรื่องของกล้องหลังในการถ่าย vlog ถ่ายอะไรนะฮะก็ต้องอาศัยความชินแล้วก็ความถนัดด้วยนะครับผม นะฮะก็จะได้ประมาณนี้ 4K 60 เฟรมนะฮะอันนี้ปรับมาใช้เลนส์ ultra wide นะครับผมปรับความละเอียดเป็นที่ 4K 30 เฟรมนะฮะเลนส์ ultra wide เนี่ยจะปรับ 4K ได้ที่ 30 เฟรมเท่านั้นเองนะครับผมจริงๆแล้วเวลา vlog เนี่ยเขาก็ต้องใช้กล้องหน้าใช่ไหมฮะมันจะได้เห็นหน้าตัวเองด้วยใช่ไหมฮะแต่ถ้าอยากได้รายละเอียดคุณภาพมากขึ้นนะฮะมันต้องใช้กล้องหลังนะครับผมมันจะได้เก็บไฟล์ได้ดีขึ้นนะครับผมนะฮะ ความละเอียดของภาพจะโอเคมากขึ้นนะครับผม นะฮะแต่ต้องแลกมาด้วยการที่เราไม่เห็นหน้าจอตัวเองว่าเราหลุดเฟรมหรือเปล่านะครับผมปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ นะฮะ อันนี้เป็น 4K 30 เฟรมนะฮะเพราะว่าเลนส์ ultra wide เปิด 4K ได้ที่สูงสุด 30 เฟรมเท่านั้นเอง นะฮะก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ คุณภาพการเก็บสีของเลนส์วายเป็นยังไงบ้างก็ นะฮะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม อันนี้คืออยู่ในที่แบบในที่ร่มนะครับผมมีแสงไฟค่อนข้างที่จะเยอะ นะฮะ ดูสิครับ อันนี้มันยังไม่ได้ถ่ายที่กลางแจ้งนะถ้าไปถ่ายที่กลางแจ้งนะคุณภาพน่าจะต้องดีกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวไว้ไปถ่ายกลางแจ้งให้ดูนะครับอันนี้ถ่ายในที่ร่มนะครับผมที่มีแสงไฟเพียงพอนะครับผมอันนี้ก็เป็นกล้องหน้า 4K 60 เฟรมนะ ลองดูนะครับว่ากันสั่นได้หรือเปล่านะผมก็คิดว่ามันน่าจะโอเคแหละ นะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผม นะฮะ ลองดูนะครับว่ากันสั่นโอเคไหมนะครับ พอเพื่อนๆเอาไปถ่ายนะก็ต้องเดินประมาณผมนี่แหละผมว่านะ แต่อันนี้มันต้องมีไม้เซลฟี่นะผมยื่นสุดแขนนี่เมื่อยแขนมากเลยตอนนี้ นะฮะก็คือแบบล้าเลยตรงนี้ เพราะว่ามันต้องยกสูงอะถ้าสมมติผมเหน็บลงมาแบบสบายๆนะมุมภาพที่ได้มันจะประมาณนี้เลย นะมันจะไม่เห็นรายละเอียดทั้งหลังเลยนะฮะมันจะเห็นแต่ท้องฟ้านะครับอันนี้อาจจะต้องมีไม้เซลฟี่ในเรื่องของการถ่ายช่วยด้วยนะฮะถ้าใครจะไป vlog นะครับผมนะถ้าถ่ายจริงๆก็ต้องอยู่เงี้ยแล้วยื่นแขนอย่างเงี้ยฮะถ้าถ่ายนานๆนะเมื่อยแน่นอนนะครับผม อันนี้ก็คือกล้องหน้านะครับ 4K 60 เฟรมนะครับ นะฮะดูสีสันของภาพนะครับว่าเป็นไงบ้าง โอเคเดี๋ยวลองกล้องหลังดูนะว่ากล้องหลังโอเคหรือเปล่านะครับนี่ก็ 4K 60 เฟรมนะครับผม ลองดูนะครับว่ากันสั่นโอเคไหมนะครับอันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะเพราะถ้าเปิดกันสั่นมันก็จะขึ้นเป็น Full HD 30 เฟรมนะครับผม อันนี้เป็น 4K 60 เฟรมนะฮะภาพก็จะดูแบบคมมากขึ้นนะฮะ สังเกตดูภาพคมมากขึ้นนะครับผม แต่เราก็ต้องพยายามถ่ายให้มันนิ่งที่สุดนะฮะมือของเรานะฮะ รู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยดูจากพรีวิวหลังกล้องมันจะดูสั่นๆหน่อยนะ ไม่รู้ว่าพอประมวลผลภาพออกมาเสร็จนะฮะมันจะนิ่งหรือเปล่านี้ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ จากที่ผมดูหลังกล้องเนี่ยมันยังสั่นๆอยู่นะเพื่อนๆได้ดูฟุตของผมนะฮะก็จะเป็นฟุตที่ผมอัพเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือหลังจากที่เขาประมวลผลภาพเสร็จนะครับผมอันนั้นก็คือไฟล์ที่ได้นะฮะเพื่อนๆเอาไปถ่ายก็จะได้ไฟล์แบบนี้เลยนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะฮะเท่าที่ดูด้วยตาเปล่าหลังกล้องตอนนี้นะฮะถือว่าสีสันใช้ได้นะครับผม